เรียนเชิญท่านที่จะมาไหว้ครูนะครับ เราได้ทุกสาขาอาชีพนะครับขึ้นชื่อว่าศิษย์มีครูนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณครับ บรรดาแฟนคลับ และก็แขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานไหว้ครูของดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ วันนี้ มีทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งลิเกนะฮะ ก็เป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่ง นะครับ ที่ ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ได้จัดงานขึ้นมา กราบเรียนบรรดาแฟนคลับได้เลยนะครับนะทุกสาขาทุกอาชีพนะครับ ที่มาร่วม ในงานมหามงคล เป็นวันไหว้ครูของดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะฮะ เงินใส่ขันไหว้ครูนะครับ แล้วแต่จะทำบุญแต่ไม่ต่ำกว่า24 บาทนะฮะ ท่านจะทำเกินก็ไม่ว่านะฮะ
จะมาตรงนี้ขันต้องไม่ต้องมาเพราะว่าไม่มีเตียง ไม่เป็นไร
เฮงเฮงรวยๆทุกคนครับมีโชคมีลาภ